ตอนข้อควรรู้ก่อนเล่นสงกรานต์ ก็ใกล้ถึงวันสงกรานต์กันแล้วนะครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะต้องเล่นน้ำกันยังไงนะฮะถึงจะถูกต้องตามกฎหมายนะครับวันนี้นะครับผม Boriboon Family นะฮะมีคำแนะนำมาเสนอครับในการเล่นน้ำสงกรานต์ในปีนี้กันครับอ่าเมียจ๋าฝากลูกหน่อยจ้า โอเค
เอ้ยตั๊กเมียกับลูกอยู่นี่ เห็นผู้หญิงไม่ได้
ห้ามเล่นน้ำหลังรถกระบะ
ขึ้นคอมโกรธกันให้ตายแต่สุดท้ายก็ขึ้นคอมโกรธกันให้ตายก็ต้องยอมให้ขึ้นคอมเถียงกันทุกวันเลิกกันทั้งปีเย็นลง
หยุดโอ๊ย
อะไรของพี่ครับเนี่ย
ไม่ทราบว่าทำอะไรกันอยู่ครับ
เล่นน้ำสงกรานต์กันอยู่ครับพี่
คุณเล่นอย่างนี้ไม่ได้คุณเอาน้ำขึ้นหลังรถกระบะไม่ได้มันมีกฎหมายห้ามอยู่
ผมเล่นแบบนี้ครับพี่
ต้องยอมให้ขึ้นคอมเถียงกันทุก
ลูกลูกจับพ่อไว้ด้วยลูก
เย็นลงสักทีโอยโอยโอย
วิ่งเข้ามาในไหนนะข้างในมีโดเรมอนไหมเนี่ย
นี่ ผมเล่นแบบนี้ครับ
โอ้
นี่พวกคุณเล่นกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ชื่นใจกำลังหิวน้ำอยู่พอดีเลยนี่น้ำฝนมะเนี่ยกินปลาแรมปลาแรมมะเนี่ย
น้ำฝนครับพี่ เล่นยากขึ้นทุกปีไม่รู้ปีหน้าหนูต้องเล่นน้ำสงกรานต์กันยังไงอีกเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะลูกพ่อจะหาวิธีให้หนูเล่นน้ำสงกรานต์ให้ได้ ห้ามแต่งกายไม่เหมาะสม
ท่านครับผมได้มาถึงที่ที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีการแต่งตัวไม่เหมาะสมในการเล่นวันสงกรานต์ครับผมท่านครับท่านครับผม ท่านครับได้ยินไหมครับท่าน งั้นผมเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ หยุดเดี๋ยวนี้นะคุณ คุณแต่งตัวไม่เหมาะสมในวันสงกรานต์นี้ได้ไง หยุดเดี๋ยวนี้นะคุณ
เฮ้ยพี่ มันมีอะไรกันนะฮะ เกิดอะไรขึ้น
คุณปล่อยให้ลูกคุณแต่งตัวไม่สุภาพในวันสงกรานต์อย่างนี้ได้ไง
ลูกสาวของผมเนี่ยเขาแค่คือจะสองขวบกับสี่เดือนนะครับพี่คือว่าผมกับลูกสาวของผมนะฮะมาซ้อมเต้นกันอยู่นะครับพี่พี่ครับน้ำจะท่วมปอดผมแล้วพี่พอก่อนครับพี่พี่ครับ
คุณแต่งตัวไม่สุภาพในวันสงกรานต์อย่างนี้ไม่ได้
มันบ้านของผม
ก็รู้ว่าบ้านของคุณแต่มันไม่ได้คุณทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง
ทำไมอะ สไตล์ผมไง
นี่ต้องไปโรงพักกันนี้ไป
เอาผมผิดอะไรพี่
ไปเดี๋ยวนี้ ไป
มันบ้านผมเหรอพี่
ไปด้วยกัน บ้านมึงนี่อิสระเหลือเกินใครก็เข้าได้ไป คุณด้วย คุณลุกไปโรงพักด้วยกัน ไปเดี๋ยวนี้ ไป เร็วๆ ไปเลย ไม่ได้ คุณทำอย่างนี้ไม่ได้ แต่งตัวอย่างนี้ไม่ได้ ไป
จริงๆ แล้ว สงกรานต์ควรรดน้ำดำหัว
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยน
อายุวันนนะและใจจริงนะมาเจอมาชนตาพ่อแม
พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
่